สวัสดีทุกคนวันนี้กิ๊ฟซี่สาวอีสานรีวิวจะมีรีวิวตามเพื่อนรักของเรานะคะ นั่นก็คือคัลแลนกับพี่จอง จริงๆ อันนี้ใช้ดีมากๆเลย
และลาโรชโพเซ
ตัวนี้ยังเป็น item ที่ทุกคนรู้จักทั่วโลก เป็นเวชสำอางอันดับหนึ่ง เหมาะสำหรับทุกสภาพผิว เนื้อสัมผัสบางเบา กันเหงื่อกันน้ำ และไม่ทิ้งคราบขาวใช้ดีมากๆเลย มี SPF PA 4 บวกเลย มาในราคาสุดคุ้ม 1,000 ราคา 1,180 บาทจาก 1,450 บาท มาในขนาด 50 ml น้ำหนักอยู่ที่ 150 กรัมนั่นเอง เดี๋ยวแปะร้านและราคาและลิงก์ใต้คอมเมนต์ให้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ